สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับขนลุกนึ่งข้าวให้พ่อแหน่ติดแฮชแท็กในมาแรงทันทีหลังปล่อย กระแสยังคงมาแรงต่อเนื่องนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำสาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ได้บอสโจยมนิลพ่อบุญธรรมเป็นคนผลักดันเธอนั่นเองนะครับก่อนหน้านี้ปล่อยเพลงที่สองเลือกเขาสาอ้ายมาให้แฟนๆได้ฟังกันครับที่มียอดวิวพุ่งสูงเป็นอย่างมากอีกทั้งยังติดแฮชแท็กในมาแรงยาวนานอีกด้วยครับล่าสุดอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ปล่อยเพลงใหม่ออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันแล้วนะครับกับเพลงนึ่งข้าวให้พ่อแหน่ featuring โจยมนิลในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเวลา เก้านาฬิกาและก็ติดตามรับชมรับฟังกันพร้อมกันทั่วโลกครับสำหรับเพลงนึ่งข้าวให้พ่อแหน่นั้นนะครับคำร้องทำนองโดยนิกเซเลอร์ปี้นักแต่งเพลงมือทองและเรียบเรียงดนตรีโดยจินนี่ภูไทยนักเรียบเรียงมือทองอีกคนหนึ่งเช่นกันที่ศิลปินหลายๆคนค่ายเพลงหลายๆค่ายให้การยอมรับครับโดยทันทีที่ปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันนะครับผ่านทาง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่กี่ชั่วโมงครับเพลงนึ่งข้าวให้พ่อแหน่ก็ติดแฮชแท็กในมาแรงบน YouTube ประเทศไทยทันทีครับเช่นเดียวกับเพลงที่ผ่านๆมาสำหรับการสร้างประวัติศาสตร์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ฝากผลงานเพลงออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันทุกครั้งก็จะมียอดวิวที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงยาวนานต่อเนื่องในเวลาอันรวดเร็วอีกด้วยครับเรียกว่าปีนี้เป็นปีทองของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างมากโดยเฉพาะเป็นปีทองของอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงและบอสโจยมนิลที่สามารถครองใจแฟนๆทั่วประเทศได้อย่างรวดเร็วครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับมีความฝันในการเป็นศิลปินและก็ทางครอบครัวสนับสนุนเธอในการส่งเสียให้เธอนั้นเรียนในสิ่งที่เธอชื่นชอบหลังจากนั้นทางครอบครัวเห็นถึงความสามารถและก็พัฒนาการของเธอจึงพาเธอมาออดิชั่นในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพื่อหาโอกาสให้กับเธอในการเติบโตขึ้นไปอีกก้าวหนึ่งและด้วยความสามารถของเธอที่โชว์ให้กับหัวหน้าวงอย่างโจยมนิลได้สร้างความประทับใจเป็นอย่างมากครับและรวมถึงแฟนๆเขาจึงได้รับเข้ามาเป็นศิลปินหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงล่าสุดมีผลงานเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านเลือกเขาสาอ้ายถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของเธอผ่านบทเพลงอย่างซึ้งกินใจครับในส่วนของโจยมนิลหัวหน้าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับต้องบอกว่าเป็นหัวหน้าวงมาแล้วถึงเจ็ดปีด้วยกันจากช่วงวิกฤตจนตอนนี้ถือว่าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือวงหมอลำอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ครับจากเดิมที่มีสมาชิกวงแค่ไม่กี่คนณตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงประกอบไปด้วยสมาชิกกว่าสองร้อยคนซึ่งในปีแรกที่โจยมนิลได้เข้ามาดูแลวงเริ่มมีงานจ้างห้าสิบคิวต่อปีและในช่วงก่อนที่จะมีโควิด สิบเก้า ระบาดสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีงานจ้างมากกว่าสองร้อยงานต่อปีด้วยครับและตอนนี้เนี่ยต้องถือว่าโจยมนิลนั้นเป็นผู้สร้างประวัติการฮือฮาที่สุดในวงการหมอลำกับรูปแบบศิลปะวัฒนธรรมการแสดงหมอลำเพลินที่มีเอกลักษณ์ความโดดเด่นเฉพาะตัวครับจังหวะมันๆทำนองสนุกๆและเครื่องแต่งกายที่มีสีสันตระการตาซึ่งโจยมนิลนั้นมีผลงานเพลงของตัวเองหลากหลายเพลงนะครับไม่ว่าจะเป็นจบแบบเท่ๆผัวนอกสมรสชู้เก่าที่ featuring กับเวียงนฤมล และจบแบบบ่เท่นั่นเองครับรวมถึงเพลงล่าสุดที่ปล่อยออกมาให้ได้ชมได้ฟังกันในวันนี้ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเพลงที่มีชื่อว่านึ่งข้าวให้พ่อแหน่จับตาดูครับว่าเพลงนี้จะทะลุหนึ่งล้านวิวในเวลากี่ชั่วโมงของวันนี้ครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ